เอาละฮะสวัสดีกันด้วยนะฮะ วันนี้มาอยู่กับผม I Hate you baby Channel นะฮะ วันนี้ก็จะมาบอกนะว่าผมแคสเกมได้แล้วโว้ย นะแคสเกมได้แล้วว่า ใช้แอปนะแอป REC นะฮะแล้วก็ลงคลิปไปแล้วนะฮะ ลงคลิปไปแล้วเมื่อประมาณสัก 2-3 นาทีก่อนนะฮะ ก็คิดไว้อย่างนั้นนะฮะ นะ วันนี้นะฮะตอนนี้ผมก็จะเงียบไว้นะ วันนี้ก็ไม่เงียบป่ะวะ See you แล้วเจอกัน อ้าว ไม่ติดโอ้แม่โจ้